สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หาค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพระชุดนี้เนาะก็ EP นะครับนะ EP นี้องค์ละ700 บาทนะพี่นะเพราะว่า EP นี้ครับเป็นพระที่ผมเพิ่งได้มาเลย <coughs> ถือว่าสวยเลยนะพี่นะสวยเลยนะครับ เนื้อหาดูง่ายนะครับพี่ นะครับพระชุดนี้นะครับผมได้มาจากนะครับได้เดินทางไปบ้านลุงที่พิโลกนะพี่นะแถวใกล้ๆในเมืองเนาะแถวใกล้ๆวัดนางพญาเลยนะพี่นะเนี่ยครับอยู่ริมตลิ่งเลยนะพี่เนาะ นี่ครับบอกเลยว่าสวยทุกองค์นะพี่นะคือเขาบอกว่าพระชุดนี้นะครับได้เปิดหีบนะพี่นะได้เปิดหีบมาตอนแก ประมาณ30นะพี่นะ30นะครับเนี่ย โอ้โหนะครับเพราะว่านี่ก็ผ่านมา20 ปีเนาะ <coughs> แกอายุประมาณ50นะครับนะ50กว่านะครับก็20-30 ปีเนาะ นี่ครับคือเนื้อหานะครับพี่จะเป็นโซนที่แก่ตังอิ้วนะพี่นะ นี่ครับเป็นโซนแก่ตังอิ้วนะครับแล้วก็ผิวสีองค์พระจะเข้มเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีพวกคราบปูนคราบไข่เนาะเนี่ยโอ้โหดูครับพี่ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อหาดูง่ายเลยนะพี่นะเนื้อหาดูง่ายนะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม ชอบถูกใจนะครับปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะดูให้รบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับ เนี่ยครับ ดูครับพี่ๆ แล้วก็ห่างหายไปนานเลยนะพี่เนาะเพราะว่าพระที่ว่าคัดสวยพิเศษเนาะ เนี่ยครับมีเม็ดแร่ด้วยครับพี่ที่ว่า EP องค์ละ700 บาทก็โอ้โหหลายอาทิตย์แล้วนะครับไม่ได้เอามาลงกันเลย FC ถามหากันเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่นี่เขตโซนอย่างนี้นะครับสวยๆเลยรายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับตรงนี้ครับพี่เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับวัดระฆังเลยนะครับพี่โซนแบบนี้นะครับ นี่ครับคือโซนนี้เนาะก็ เป็นโซนที่เนี่ยสีผิวสีจะเข้มๆตังอิ้วนะครับนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูครับพี่ๆอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะที่ว่าพระ ที่ว่าเปิดหีบนะครับนะเนื้อหาก็จะเหมือนกันเลยนะพี่น้องเนื้อหาก็จะเหมือนกันอย่างที่ผมได้เอามาให้ดูนะครับที่ผมได้ไป เช่าที่นครปฐมนะพี่นะเนื้อหาจากคา ก็เหมือนกันเลยนะครับ เนื้อหาจะคล้ายกันเลยนะพี่โอ้โห นี่ก็เป็นพระเปิดหีบนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่ผงวิเศษนะครับ ดูชอบดูถูกใจปิดกันได้นะพี่นะปิดกันได้เลยนะครับราคาหลักร้อยนะพี่เนาะราคาหลักร้อยเป็นพระ เปิดหีบนะพี่เนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับโซนก็จะเหมือนกันนะพี่เนาะเพราะว่าสร้างในวาระเดียวกันแล้วก็ถูกบรรจุหีบนะพี่นะถูกบรรจุหีบนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับพันลุงเขาบอกมาแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่2นะครับ ต่อไปครับรายการที่3นะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีสันแข้งนะครับใบหูนี่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ยบางทีก็เราก็เห็นเป็นเนื้อตุ๊บตับนะพี่นะเนี่ยดูครับพี่ ถือว่าสวยเลยนะครับรอยยุบรอยย่นเนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหมเกศทะลุซุ้มนะครับนะองค์นี้เกศทะลุซุ้ม เนี่ยครับมีความหนึกนุ่มนะพี่นะโซนนี้นะเป็นโซนที่หนึกนุ่มนะครับเนี่ยแล้วมีคราบแบบนี้เลยนะพี่นะคราบขาวๆเนาะขึ้นเป็นฝ้าเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับดูครับพี่ เนื้อหานะครับหนึกนุ่มต่างอิ้วซะเหลือเกินนะครับพี่ โอ้โหนี่ครับนี่เห็นไหมใบหูก็เห็นชัดเจนอยู่เนาะ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับพี่เนื้อหาดูง่ายเลยนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้องค์ที่3นะพี่นะองค์ที่3นะครับ ปึ๊บนี่ครับโอ้โหดูครับพี่หนึกนุ่มชัดเจนนะครับเนาะเนื้อหาหนึกนุ่มชัดเจนนะครับ รายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เขตทะลุซุ้มนะครับใบหูด้านซ้ายก็มีเห็นไหมใบองค์นี้เห็นใบหูด้านซ้ายด้วยเนาะ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ แก่ตังอิ้วเนาะ <coughs> พระพักก็กลมเป็นผลมะตูมเลยนะครับนะกลมเป็นผลมะตูมเลย โอ้โหนี่ครับพี่ดูคราบขึ้นเต็มนะครับนะคราบขึ้นเต็มเลย นี่ครับ ขึ้นเป็นผลึกเลยนะพี่เนาะ ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับอันนี้คือเนื้อที่เกิดขึ้นมาใหม่นะพี่นะเนื้อที่เกิดขึ้นมาใหม่ คือถูกบรรจุนะครับเนาะ แล้วก็ ทับถมกันนะพี่เนาะเนี่ยโอ้โห นี่ครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับ นะครับโอ้โหรอยยุบรอยย่นนะครับเนาะดูเป็นธรรมชาติเลยครับพี่ๆครับ ดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับองค์นี้ครับรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ JD นะครับเนาะเป็นพิมพ์ JD ครับโอ้โหนี่ครับพี่พิมพ์ JD ใหญ่เนื้อหาวัดระฆังนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับใช้น้ำมันตังอิ้วเป็นการผสานเนื้อพระเข้าด้วยกันนะพี่เนาะ เนี่ยครับอันนี้น่าจะอยู่ยุคกลางๆนะพี่นะ ยุคต้นถึงยุคกลางนะครับ เนี่ยเนื้อหาแบบนี้นะครับ ท่านสมเด็จโตนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โห ดูครับพี่ๆ เนื้อหาก็เริ่มใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับนะยุคนี้ก็เริ่มใช้น้ำมันตังอิ้วแล้วนะพี่เนาะ เนี่ยครับโอ้โห ยุคแรกจะใช้อะไรนะประมาณพวกน้ำอ้อยน้ำอ้อยนะครับในการประสานนะครับพี่ๆแต่น้ำมันตังอิ้วก็มีเนาะแต่คือนิยมใช้นะครับเริ่มยุค กลางต้นถึงปลายนะครับก็เริ่มมีตังอิ้วนะพี่นะเข้ามาแล้วนะครับเนี่ย นะครับโอ้โหดูครับเนื้อตังอิ้วนะครับพี่ๆสวยๆเลย นี่ครับรายการที่5นะครับนะรายการที่5ครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ นี่ครับพิมพ์เจดีนะครับ ดูว่าพี่พิมพ์เจดีอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับเกตตรงกลางมีตุ้มตุ้มด้วยนะพี่นะเห็นไหมมีตุ้มๆเนาะ นี่ครับ <coughs> สังคติเห็นชัดเจนนะครับนะนี่สังคติเท้าซ้อนทับกันนะครับ นี่ครับ ดูครับพี่ๆดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหหลังนะครับดูด้านหลัง ดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆเนื้อหาแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ โอ้โหนี่ดูเห็นไหมหลังสังขยานะครับตีเป็นหลังสังขยาก็ได้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้ครับ เนี่ยครับโอ้โห สวยมากนะครับสวยเลย นี่ครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม คราบปูนเปลือกหอยขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับเนาะนี้ก็เกิด เขาเรียกอะไรนะการเกิดเนื้อใหม่นะพี่นะเนี่ย โอ้โหดูครับ ด้านหลังครับด้านหลังนี้ครับโอ้โห สังเกตนะครับเนาะว่าเนื้อพระนะครับยังดูแบบเปียกๆนะครับเนาะเนี่ยเพราะว่าเกิดจากตังอิ้วนะครับพี่ความหนึกของตังอิ้วเลยนะครับเนี่ยรายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่ครับตรงนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่นะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลย นี่ครับ บอกเลยว่าได้เก็บพระราคานี้นะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะพี่นะเก็บพระราคานี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ โอ้โหเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเนาะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับเห็นไหมว่าแบบเนื้อนะครับจะแบบ ดูมีความหนึกชัดเจนนะพี่นะดูมีความหนึกนะครับความหนึกก็คือนะครับเนื้อพระเนี่ยจะแบบหดๆยุบย่นนะพี่นะ เนี่ยครับทำให้เกิดความหนึกนะครับพี่แล้วก็ผสมกับตังอิ้วนะครับเนาะ นะครับจะดูมีความมันวาวด้วยนะครับพี่ๆครับโอ้โห เนื้อหาสวยมากนะครับ พระหีบนะพี่นะรายการที่8นะครับ ไปครับรายการที่9ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้มีเส้นใต้ฐานด้วยเนาะมีเส้นใต้ฐานนะครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อสวยๆเลย องค์นี้ใบหูจะเห็นชัดเจนอยู่นะพี่น้องใบหูเห็นชัดเจนเกศจดซุ้มนะครับนะเกศจดซุ้มนะครับ โอ้โหนี่ครับคราบปูนเปลือกหอยนะครับนี่ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับพี่ ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับเนื้อหาเนี่ยครับจะเนื้อหาเดียวกันนะครับเนาะเพราะว่าเป็นพระชุดเดียวกันที่สร้างวาระเดียวกันนะพี่นะ เพราะว่าสร้างแต่วาระก็คือเนื้อหาจะไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ นี่ครับ อันนี้องค์ที่9นะพี่นะองค์ที่9นะครับ รายการที่9ครับต่อไปครับรายการที่10ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่โอ้โห ดูครับสีเข้มๆเลยนะครับลองสีเข้มๆนะครับสวยทุกองค์นะพี่นะสวยทุกองค์บอกเลย อันนี้ได้มาแค่20ขออภัยครับได้มา16องค์นะพี่นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับผ้าชุดนี้นะครับหมดแล้วหมดเลย นะครับ โอ้โหนี่เกศทะลุซุ้มนะครับนะ นี่ครับดูครับคราบปูนปักหอยผสมกับตังอิ้วเห็นไหมจะขึ้นเป็นคราบสีน้ำตาลเลยนะครับพี่ นี่ครับองค์นี้สันแข้งคมเนาะใช้เส้นชายจีวรนะครับ โอ้โหนี่ดูครับพี่ๆเบิ้งเนี่ยครับสวยๆเลยนะพระราคาหลักร้อยนะครับพี่ โอ้โหนี่ครับมา ด้านหลังนะครับ นี่ครับหลังยุบแบบนี้เลยครับพี่หนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาดูแล้วสบายตาเนาะพี่เนาะเนี่ยโอ้โห รายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่โอ้โหมีเส้นใต้ฐานนะครับเส้นนี้สีธนะนะครับโอ้โหนี่หลังสังขยานะครับพี่ ขออนุญาตลงกล้องนะครับนี่ครับโอ้โหพระปักจะมีใบหูด้วยเนาะ นี่ครับมีเส้นใต้ฐานนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่พระสวยๆเลยนะครับ มีมา16องค์นะพี่นะ16องค์นะครับหมดแล้วก็หมดเลยเนาะ ใครปิดก่อนก็ได้ก่อนนะพี่นะ นี่ครับโชคดีมากนะพี่นะใครได้ปิดทันเนาะเพราะว่าเป็นพระเปิดหีบนะพี่นะเป็นพระเปิดหีบเมื่อ20 ปีที่แล้วนะครับ <coughs> เนี่ยครับ เนื้อหาก็จะเหมือนกันนะพี่เนาะพระที่อยู่ในหีบนะครับนะเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมเอามาเลยนะพี่เนาะที่ เอาให้ดูนะครับที่ว่าพระที่เอามาจากเปิดหีบที่นครปฐมเนาะ ก็เหมือนกันนะครับนะเนื้อหารายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เกตทะลุซุ้มนะครับเนาะนี่พิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ เนื้อก็นี่เลยครับพี่หนึกนุ่มนะพี่นะนี่เห็นไหม สารเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูพี่ นี่ครับหนึกนุ่มๆเลยมวลสารนะครับ รายการที่12นะครับพี่รายการที่12นะครับนี่ครับโอ้โหสวยมากนะครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผม มีเส้นกรอบกระจกนะครับเนาะด้านบนนี่ เกตทะลุซุ้มนะครับนะเกตทะลุซุ้มเลย นี่มีผลึกขาวขึ้นด้วยนะพี่นะมีผลึก เนาะขาวขึ้นเลยนะครับ โอ้โหนี่สวยมากนะครับพี่ๆครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะ ราคานี้นะครับเนาะเก็บได้เก็บนะพี่นะเก็บได้เก็บเลยเนาะ ดูด้านหลังครับ ใครไวใครได้นะพี่นะใครไวใครได้นะครับ รายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ นี่ครับ เนื้อหานะครับพี่ๆ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหรู้เห็นไหมพี่ความมันวาวของตังอิ้วนะครับ ตรงนี้ครับรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานครับมีเส้นใต้ฐานนะครับ นี่ก็องค์รองสุดท้ายนะพี่นะองค์รองสุดท้ายนะครับ นี่ครับพี่ดูนะฮะ โอ้โหนี่ครับ ดูเนื้อหาใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับเส้นใต้ฐานนะพี่เส้นนิสิตนะนะครับ นี่เม็ดผงวิเศษนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยมากเลย องค์นี้ครับรายการที่15เนาะนี่สวยๆเลยครับพี่บอกเลยว่าน่าเก็บทุกองค์นะครับต่อไปครับรายการที่16ครับรายการสุดท้ายนะครับ หมดแล้วหมดเลยเนาะนี่เป็นพิมพ์เจดีนะครับเนื้อหาวัดระฆังครับ หรือว่าเป็นพิมพ์เจดีใหญ่นะครับพี่พิมพ์ทรงนี่สวยถูกต้องเลย คือตรงกลางจะมีเกศนะครับนี่เห็นไหมไอ้ตรงเกศจะมี เนี่ยกลมๆนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหดูครับพี่เห็นไหม นี่เนื้อนะครับมีความหนึกนุ่มชัดเจนนะครับนะเนื้อมีความหนึกนุ่มชัดเจนนะครับสังคติ ชัดเจน ตรงนี้นะครับรายการที่16นะครับนะ16นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ